สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งนะคะ คือประกาศของคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรื่องมาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีปี 63 ค่ะ ซึ่งก็เหมือนเป็นคัมภีร์หลักเลยนะคะสำหรับการจัดการศึกษาที่ให้เด็กๆ ได้ไปฝึกงานจริง ลงมือทำจริงในบริษัท หรือที่เรียกว่าระบบทวิภาคีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ คือประกาศฉบับนี้เนี่ยวางกรอบไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย เป้าหมายหลักๆ ก็คือต้องการให้คุณภาพของการศึกษาแบบทวิภาคีเนี่ยมันดีขึ้น มีมาตรฐานจริง ๆ เทียบได้กับพวกคุณวุฒิวิชาชีพเลย และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือทำยังไงให้คนที่เรียนจบออกมาแล้วเนี่ยพร้อมทำงานได้เลย ตอบโจทย์ทั้งตลาดแรงงานและก็ทิศทางของประเทศด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูเป้าหมายชัดเจนมาก งั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ ของมาตรฐานนี่คืออะไรคะ อะไรเป็นแกนหลักเลย
หลักๆ เลยนะครับก็คือ ข้อตกลงความร่วมมือ หรือที่เราอาจจะคุ้นกับคำว่า MOU นะครับ
อ๋อ MOU
พูดเลย การสอน การฝึกงานจริง ไปจนถึงการวัดผลประเมินผล ก็เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กได้ประสบการณ์เต็มที่จริง ๆ ทั้งเรียนในห้อง แล้วก็ได้ไปทำจริงในโรงงาน หรือในออฟฟิศครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ได้เน้นแค่แบบทักษะฝีมืออย่างเดียว แต่เหมือนจะมองไปถึงเรื่องคุณธรรม จริยธรรมด้วย ให้พร้อมทำงานจริง
ถูกต้องเลยครับ คุณภาพของผู้เรียนคือเป้าหมายสำคัญสุด ต้องครบเครื่อง ทั้งความรู้ ทักษะ แล้วก็คุณธรรมจริยธรรม ทัศนคติที่ดีต่องานด้วย ซึ่งมาตรฐานตัวนี้เนี่ยเขากำหนดรายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดนะ อย่างโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยก็ต้องจัดให้มีเวลาไปฝึกงานในสถานประกอบการ ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเวลาเรียนทั้งหมดเลย
ๆ ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ คิดง่ายๆก็คืออย่างน้อยต้องมี 2 เทอม หรือว่า 1 ปีการศึกษาเต็มๆ ที่ได้ไปฝึกงานจริงครับ
โหกำหนดเวลาชัดขนาดนี้แสดงว่าฝั่งวิทยาลัยเองก็ต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันสิคะ มีข้อกำหนดอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างคะ
ใช่เลยครับ ต้องพร้อมมาก อย่างเช่นนะครับ เรื่องครูผู้สอนวิชาชีพเนี่ยในสาขาที่เปิดทวิภาคี ต้องมีครูในสาขานั้นอย่างน้อย30%แล้วครูเหล่านี้เนี่ยต้องไปอบรม ไปพัฒนาทักษะความรู้จากบริษัท หรือสถานประกอบการโดยตรงเลย อย่างน้อยปีละ80 ชั่วโมงครับ
80 ชั่วโมง ต่อปีเลยนะคะ
ครับ เพื่อให้ครูรู้ทันเทคโนโลยี ทันความต้องการจริง ๆ ของตลาดแรงงาน แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ จากข้างนอก จากภาคอุตสาหกรรม มาให้ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ให้นักเรียน ให้ครูด้วย อย่างน้อยเทอมละ2 ครั้ง
การที่ครูต้องไปพัฒนาตัวเองถึง 80 ชั่วโมงนี้ฟังดูเข้มข้นมาก แสดงว่าความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยกับบริษัทนี้ต้อง ต้องใกล้ชิดกันมากๆเลยนะคะ
ใกล้ชิดและต้องเป็นรูปธรรมมากๆครับ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเซ็น MOU ร่วมกัน ต้องมีสัญญาการฝึกอาชีพให้นักเรียนแต่ละคน
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำแผนการเรียน แผนการฝึก แล้วก็แผนการนิเทศ ที่ทำร่วมกันชัดเจนเลย ฝั่งสถานประกอบการเองก็มีหน้าที่สำคัญนะ คือต้องจัดหาครูฝึกที่มีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์
อ๋อ มีเกณฑ์ครูฝึกด้วย
ครับ แล้วจำนวนครูฝึกก็ต้องเหมาะสมด้วย อย่างปวช ปวส เนี่ย ครูฝึก1คนดูแลเด็กได้ไม่เกิน 10 คนครับ
1 ต่อ 10 นะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกอย่างคือ ต้องดูแลเรื่องสวัสดิการ หรือว่าเบี้ยเลี้ยงให้น้องๆ ผู้เรียนตามความเหมาะสมด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูเป็นระบบที่ต้องร่วมมือกันสูงมากจริง ๆ แล้วตอนที่น้องๆ ไปฝึกงานจริง ๆ ล่ะคะ มีการติดตามดูแลยังไง ให้มั่นใจว่าเขาได้เรียนรู้ตามแผนจริง
มีระบบการนิเทศที่ชัดเจนครับ ครูนิเทศจากวิทยาลัยเนี่ยต้องเข้าไปนิเทศนักเรียนถึงที่บริษัทเลย อย่างน้อย 3 ครั้งต่อเทอมนะครับ ถ้าเป็นการฝึกในประเทศ
ๆ 3 ครั้งต่อเทอม
ครับ เพื่อไปดูว่า เอ๊ะ เป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรไหม ฝึกได้ตามแผนหรือเปล่า ให้คำแนะนำกันไป ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการติดตามช่วยนิเทศอยู่เรื่อยๆ ด้วยครับ ส่วนถ้าไปฝึกเมืองนอก ก็จะมีแนวทางเฉพาะ อาจจะไปนิเทศอย่างน้อยเทอมละครั้ง หรือว่าประสานงานกับเครือข่ายที่นู่นให้ช่วยดูแลครับ
การนิเทศ 3 ครั้งต่อเทอมนี่ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยว่าการฝึกมันมีคุณภาพจริง ๆ แล้วตัวครูนิเทศเองล่ะคะ ต้องมีคุณสมบัติพิเศษอะไรไหม
ต้องมีครับ คือครูนิเทศทุกคนเนี่ย ต้องผ่านการอบรมหลักสูตรการนิเทศก่อน ตามที่สอสหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากำหนด
อ๋อ ต้องอบรมก่อน
ครับ เพื่อให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ วิธีการนิเทศที่มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วถ้าเกิดพบว่าเด็กฝึกงานได้ไม่ครบตามแผนเนี่ยทางวิทยาลัยก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ต้องจัดฝึกเพิ่มเติมให้ครบตามหลักสูตรให้ได้
เรียกได้ว่ามาตรฐานนี้พยายามวางระบบประกันคุณภาพไว้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่เตรียมตัวทั้งสองฝั่ง การดำเนินการร่วมกัน การติดตามนิเทศ จนไปถึงวัดผล ประเมินผล แล้วก็ประกันคุณภาพหลักสูตรให้มันทันสมัยตลอด
ถูกต้องครับ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย เพื่อให้มั่นใจว่าระบบทวิภาคีเนี่ยผลิตคนที่มีคุณภาพจริง ๆ ตอบโจทย์ประเทศได้ การวัดผลก็ต้องเน้นปฏิบัติจริง ให้สอดคล้องกับสภาพหน้างาน ส่วนการประกันคุณภาพก็ต้องทำต่อเนื่อง มีการประเมินปรับปรุงหลักสูตรให้เข้ากับโลกที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับ
สรุปได้ว่า มาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีปี 63 นี้ เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับการจับมือกันระหว่างโลกการศึกษากับโลกการทำงานจริง เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือ เด็กอาชีวะที่จบไปมีทั้งฝีมือ ความรู้ แล้วก็พร้อมทำงานได้ทันทีเลย
ครับผม แต่ก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า คือมาตรฐานเนี้ยเน้นวัดผลที่ตัวเด็ก ความพอใจของบริษัท หรือว่ามีเอกสารรับรองต่างๆ ซึ่งก็สำคัญนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยเราจะมีวิธีวัดผลกระทบที่มันลึกไปกว่านั้นได้ยังไงบ้าง เช่นวัดว่าไอความร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมาก ๆ แบบเนี้ยมันส่งผลต่อเรื่องproductivity หรือนวัตกรรมในภาคอุตสาหกรรมจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน คือเพื่อให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้น แล้วก็พัฒนาระบบนี้ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตได้นะครับ